สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี X สอง นะครับผมทุกคนเห็นข้างหลังปะ วันนี้นะครับทุกคนก็อย่างที่ชื่อคลิปบอกเลยนะครับจะมาลองรถไอเจมนะครับว่าทุกคนก็เคยเห็นมันผ่านตากันมาแล้วนะครับในช่องไอเจมหรือไม่ก็เป็น story ของไอเจมนะครับผมก็คือว่าวันนี้นะครับเราจะมาพาทุกๆคนนะครับมาลองรถไอเจมนะครับเดี๋ยวให้เจ้าตัวรีวิวเลยแล้วกันนะครับว่า
อ่ามา
รถรถไฟฟ้าของไอเจมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม
ทำเยอะมากทุกคนอาจจะดูในช่องไปแล้วหรือว่าดูการรีวิวของผมไปแล้วแต่ว่าวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมั่ง
อ่า อ่า
คือรถคันนี้ผมจูนกับพี่ตีเยอะมาก
ใช่คือ
เก็บรายละเอียดเยอะมาก
คือคันเนี้ยเป็นคันที่จูนเยอะที่สุดในบ้านแล้วคือตอนเนี้ย
ใช่เพราะว่า ไม่แรงก็ทำใหม่ใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่
ไม่แรงเราทำใหม่ไม่แรงเราทำใหม่ไม่แรงเราเพิ่ม
ใช่ อืม
ไม่แรงเราเพิ่มเราไม่ย่อท้อต่อการที่มันไอ้เหี้ยรถเราไม่แรงเว้ย
เออ
ผมหยุดทำแค่นี้มันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าสมมติผมอ่ะผมเป็นคนทำอะไรผมทำสุดอยู่แล้ว
ใช่
ทำปุ๊บเฮียตรงนี้มันไม่แรงนะเพราะว่าผมขับรถทุกคันอ่ะผมจะรู้อาการรถว่ามันเป็นยังไงในการที่
อ่า
test รถ test อะไรเราต้องมาบอกอาการเขาถูก
ครับ
อันนี้คือ
ไม่อันนี้จะบอกคนดูก่อนคืออันนี้สาระเลย
อ่าอ่า ครับ
จะจะซื้อเหมือนกัน
อ๋อเออเห็นเห็นกันเกินตั้งแต่ในคลิปนั้นน่ะ
แต่แต่แต่ว่า แต่ อันนี้ซื้อจริงแต่ว่าแต่ว่าจะซื้อซื้อสีดำ
เออ
แล้ว paint
เป็นลายนนทวัฒน์
เห็น
ใช่
โอ้โ
ดำแดง
เป็น paint แล้วจะจอดโชว์ในนั้น
ห
อันนี้สาระอันนี้สาระจริงๆ
เออ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีทำทำแรงทำอะไรบ้างนิดหน่อย
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปาล์มบรรทับไปซื้อ
เออ ใช่หนึ่งไลค์เดี๋ยวซื้อเลย
กี่ไลค์นะ
หนึ่งไลค์พอ
ไปซื้อเลยไหม
มันจะซื้ออยู่แล้ว
เอออันนี้ซื้อจริงนี่ซื้อจริงสาระ
เออก็เดี๋ยวรอติดตามในช่องไอปาล์มอ่าเดี๋ยวดู
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูคลิป
แล้วก็ที่มันทำเนี่ยมันทำไปนี่ด้วยอย่างที่บอกไปไปดูคลิปมันได้
คลิปในช่องไอปาล์มได้
แต่โคตรเหี้ย
อ่า
อาบไม่ขัดคือเราเริ่มกันแล้วตอนนี้กำลังผลิตเสื้อขึ้นมาแล้ว
จริง จริง
อ่าข้างหลังข้างหน้าเป็นอาบไม่ขัด
เอาจริง ใช่
บายนนทวัฒน์เอ็นที
เอาจริง
ข้างหลังสกินขี้กาก
ข้างหลัง จาก นี่ตัวขับแล้วนะ
พี่ม้วนขำได้
นี่พี่มวล
อันนี้ก็คือเดี๋ยวไปดูในช่องไอปาล์มได้ไอปาล์มเขาจะปั้นตัวนี้อยู่ก็คือเป็นตัวขับ
อ่า ใช่ ก็นี่แหละแล้ว
อยู่หัวปะนี่
รถคันนี้ test ก่อนเดี๋ยว
ใช่ใช่ถูกต้อง
ตอนนี้สั่งชุดมาแล้วไอ้กางเกงมีแล้วชุดยังไม่มาชุดหนังก็มีโม่งแว่นตาอันนี้พร้อมขับเลยเขาเรียก
สนับโคงสนับเข่ามีหมด
slip-on ของกุชชี่ซื้อมาให้แล้วสี่หมื่นคู่ละสี่หมื่น
คือครบเลย
กูจะบ้าเหรอ
โอ้จะรู้ไหมล่ะ
มันแพงพูด
โอ้ยก็นักแข่งมันต้องใส่เพื่อที่จะป้องกันเท้าตัวเองแบบเนี้ยถ้าสมมติล้มไปแล้วนิ้วขาดเนี่ยอันตราย
เออ ใช่
เหรอ
ต้องใส่รองเท้าที่แพงไว้ก่อน
เออ
กางเกงนี่ตัวสามหมื่นห้านะที่มีอยู่ในบ้านเนี่ย
อ๋อ ป้องกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า มันจะมีสนับเข่าตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้กันแข้งหมดเลยแล้วก็เสื้อเนี่ยจะกันตรงหัวไหล่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กันหมดเลยคือล้มไปเอาหน้าลงอย่างเดียว
เออ ทุกอย่าง
วันนี้ก็กันหมดแล้วใช่ไหม
คือหน้าหายทั้งแถบเพราะว่ามีอะไรไม่มีอะไรกันไงถ้าเอาหน้าลงเนี่ยคือมันได้มาใหม่เลยเปลี่ยนใหม่
เหรอ
เออใช่
โอ้โหเท่ดีไหมก็ยังไม่เคยใส่วะ
เสื้อเสื้อสามหมื่นห้ากางเกงสามหมื่นเจ็ดรองเท้าสี่หมื่นสอง
เออ เออ
ชุดหนึ่งแสนกว่าเลยเนี่ยรถอีกรถนี่ทำเป็นแสนแล้วนะโอ้โหถ้าจำนวนไปคือเกิด
เกิดแน่นอนคือทริปเนี้ยคือเราจะดันตอนนี้เรากำลังดันอยู่ดันทริปนี้ให้
เดี๋ยวจะ อ่า
อ๋ออ๋อ
มันแบบว่าไปถูสายตาทุกคนบนประเทศไทยบนรถประเทศไทย
เดี๋ยวจะสั่งสติกเกอร์แล้วใครอยากได้สติกเกอร์บอกมาอาบไม่ขัดเอาไปติดรถเท่ๆกันใบแค่นี้แผ่นละห้าร้อยเก้าสิบเพราะว่ามัน
เออ อ่า
limited ไง
ใบใบใหญ่เท่าไหร่
ใบใหญ่สามหมื่นห้า ขายเพื่อเอามาซื้อชุดให้ตำรวจนี่ไง
โอ้ยมันโอ้ย
เอ้า
แพงโพด
มันได้มันได้อยู่
มี limited กี่ใบอะ limited กี่ใบ
ใบเดียว
มันแพงโพดเจมส์มันแพงโพด
limited ใบ
ก็ตำรวจแก่แล้วตำรวจก็ต้องใส่ชุดดีๆหน่อยจะล้มไปล้มหลังทำขึ้น
อ๋อ
เออ
มาใหม่ไม่ได้เนี่ยตำรวจอ่ะ
อ๋อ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 
ปากชงปากฉีกอีก
ไม่ใช่มนุษย์เหล็กนะเนี่ยแล้วก็เตรียมรถ ambulance ให้แล้ว
เออ
แล้วก็
อ่า
มีโลงก็มีโลงมาให้ด้วยก็แถมโลงมาให้ด้วย แล้วสมมติล้มไปเงี้ยออไปพาดกับต้นไม้เงี้ยอ่ะเรามีลงแล้วเรามีลงเรามีรถดับเพลิงวิ่งตามเลย
เตรียมไว้เลย
แล้วลงราคาเท่าไหร่อ่ะ
ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับและ add ไลน์ไปที่ แอท เอ็น เก้า เอ็น เก้า นะครับไม่มีขั้นต่ำปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีการโกงมีเกมเยอะแยะให้เราเลือกเล่นนะครับใครชอบเกมไหนถนัดเกมไหนไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับ ยี่สิบ คนแรกนะครับที่บอกว่ามาจากช่อง TEE X2 นะครับรับ point ไปแบบฟรีๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับ add ไลน์ไปที่ แอท เอ็น เก้า เอ็น เก้า อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับแล้วเจอกัน
สามแสนห้า
อู้ชิบหายแล้วกู
เป็นลงไม้สัก
เออเป็นลงไม้สัก
จ้างไอ้นี้มาด้วยผู้กำกับของหนังสับเปลือนั่นอ่ะผมจ้างมาทำให้ตะมวนเลย
มันทำศพให้ดูโจ้
ทำตะมวนให้ตะมวนเลย
มึนยิ่งหาย ดูกระดอนน่ะ
คุณเล่น
มาโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าก็คือเดี๋ยวให้เจมส์รีวิวภายนอกก่อน
อ่า
รีวิวภายนอกคันนี้ว่ามีอะไรบ้างให้ให้ดูทรงให้ทุกคนดูทรงรอบๆมีว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ภายนอกประมาณนี้ตรง ให้ดูตรงก่อนเดี๋ยวหน้านี้ หน้านี้โหลดหนึ่งนิ้ว
อ่า
เซ็ตน้ำมัน
อืม
มันจะเป็นเหมือนที่ว่าเคยบอกไปแล้วว่าโช้คแน่เนี่ยผมเซ็ตเพราะว่าเวลารถมันเร็วอ่ะหน้ามันสับก็เลยไปเซ็ตมาใหม่นะผมให้มันให้มันเห็นไหมมันจะไม่ฮึบฮึบฮึบมันจะมีความยืดหยุ่นเห็นนะ
อ่า ดูอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่เห็นนะ เออ เออ
คล้ายๆแบบโช้คพวกโช้ค Öhlins โช้คอะไรเงี้ยน้ำมันเดียวกัน
อ่า
ที่ผมมาเซ็ตโช้คหน้าใครอยากทำใครอยากส่งมาเซ็ตเนี่ยส่งมาได้เลยเดี๋ยวผมเซ็ตให้เพราะว่า
อ่า ใช่เดี๋ยวให้เจมจัดการให้เรื่องโช้คเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เรื่อง โลกโช้คเรื่องอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วก็ไล่มาชุดบนชุดบนก็เป็นแคนคาร์บอนตามตลาดทั่วไปแล้วก็อันเนี้ยแต่ว่าอันนี้ไม่มีเลซงเลเซอร์ก็คือเขาทำขึ้นมาใหม่สดๆร้อนๆเขาส่งมาเลย
อืม อืม
อ่าเขาส่งมาเลย
มี limited limited
Limited Edition
อ่า
ตัวนี้สามแสนสามแสนห้า
อืม
มันแพงที่ตุ๊กตาเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือมันมันกัดก่อนก่อนออกมาจาก
เขาเรียกว่าฟอสอ่ะกัดเออฟอสฟอสกัดมาจากลูก
เออฟอร์ดเออ อันนี้แหละที่เขาไปทำล้อกันนะเพราะว่ามันแข็ง
อ่า
คือมันมันไม่มีขยับเลยนะแต่ว่าวันนั้นใส่ไปแล้วลืมขันก็เกือบล้มตรงนี้เนี่ย
อืม
เกือบล้มตรงนี้แหละ
ก็คือทำเสร็จแรกไอ้เจมส์ขับมาพี่มาดูคอรถดิ้นเป็นอะไร
มันมันมันไม่ได้ แล้วก็ขี่ไปตอนแรกเขาแถมไอ้นี่มาด้วยที่จับจับไอ้จอนะ
เกือบตาย อ่าครับ
มันจะขึ้นมาข้างบนตรงนี้เพื่อที่จะปิดตุ๊กตาแล้วตรงเนี้ยมันจะมองแล้วลงลงเรียวไปเลย
อืม อ่า ใช่
ก็ขี่ไปทุกวันทุกวันมันมันมันสับอะนะหน้ามันสับกึกกึกกึกหักแกะ
อืมเรียบร้อย
เออก็เลยห้อยมาเลยก็เลยเอาอันเดิมมาใส่มาเออแข็งกว่า
อืมคืออันนั้นมันบางด้วยเนาะ
ถ้าอันนี้ขับอันนี้ บางนั่นบางแต่ถ้าขับอันนี้หักก็กูจะเลิกขับ
บางมาก โอ้โหให้ทุกคนดูก่อนคือมันไม่ใช่
โคตรหนาเป็นมิลน่ะ
คือมันไม่ใช่แบบ
เนี่ย
เออมันหนามาก
มันแข็งมาเป็นเหล็กเลยอ่ะแต่มัน
ก็คือมันเป็นของเดิมใช่ปะ
ใช่ใส่ได้
เออ
แล้วก็ไล่ไล่ลม
อืม
รถเดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยเขาบางคันเขาก็ไม่ได้ไล่ลมไอ้เบรกมาให้เรานะผมก็ถอดมาไล่ลมใหม่ไล่น้ำมันใหม่
อ่า อืม
เพราะว่าเบรกเนี่ยมันเราต้องรักษามันดีๆมันอันตรายต่อชีวิตเราได้
ใช่ก็คือเบรกอะ safe ทุกอย่างละของในของในรถในรถอะถ้าในความรถเร็วสูงอะ
save ทุกอย่าง มีปัญหาเบรกผมไม่ขับเลยนะไม่ว่าจะเป็นรถอะไรผมไม่ขับเลย
ใช่ อันตรายอันตราย
เบรกหน้าเบรกหลังต้องครบผมถึงขับ
อ่ะอย่างต่อมาเป็นของแต่งด้าน
แล้วก็ไล่มาข้างหลังเป็นเบาะอันนี้เบาะ
อ่าเบาะเบาะเบาะ
เบาะปาดแบบปกติให้ร้านปาดให้ก็แบบเอาตรงไหนก็บอกเขาได้เลย
อืม ก็คือเป็นเบาะเดิมมาไปปาดใช่ไหม
อ่าถูกต้อง
อ่า
มันจะเป็นข้างในจะเป็นประมาณนี้คือเย็บใหม่หมดเลย เก็บใหม่หมดเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค เออเออ
ดึงหนังดึงหนังเข้ามา
อ่า
เก็บใหม่หมดเลยแล้วก็
ก็ทรงนี้สวยอยู่นะนี่ อืม
ถอดกันตก
เออ
ตอนแรกยังไม่ถอดหรอกจะมาเวลาโดดนอนแล้วมันติดขาไงเออเพราะว่าผม
อ๋อ
เป็นแนวสไตล์แบบรถกำลังไหลเนี่ยผมโดดนอนแล้วหน้ามันยกเหินเลย คือมันเหินเลยไง
โอ้ ใช่เหรองั้นเลย
เออแค่หน้าบ้านเนี่ยผมก็ยังโดดได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
เออ นี่เหินเลยก็ตรงประมาณนี้ถอดกันตกออกตอนแรกก็ว่าจะใส่แหละแต่ขี้เกียจละก็ไม่ใส่แม่งเลย
เออ อืม
ก็ไล่มาข้างล่างก็มีโช้ค
อ่าครับ
โช้ค Öhlins เป็นของแท้นะครับผม
อ่าโอ้โหให้ดูก่อนให้ดูก่อน
อืม สี่หมื่นห้าตัวนี้กว่าจะหาได้เพราะว่า
คือมันไม่ได้หาง่ายๆนะมีตังก็ซื้อไม่ได้อ่ะ
มันเป็น ใช่มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้ซื้อได้นะ
<laughs> ได้เหรอ
เดี๋ยวขายต่อให้ซื้อได้
<laughs> กำไรกำไรพันเท่า
จะไปเปลี่ยนเอาอันอื่น อันนี้เป็นอของ Öhlins นะครับผมแล้วก็มี
<laughs> อ่า
arm
เป็น arm อะไรครับเนี่ย arm
arm ก้างปลาดุกอันนี้
อ๋อ โอเคโอเค
arm เลือดเย็นนะครับผมแล้วก็ล้อยางเนี่ย
อ่า
ยางเนี่ยข้างหน้าผมใส่ข้างหน้ากับข้างหลังไม่เท่ากันข้างหลังเนี่ยจะเป็นยางของ
อ่า
ที ดับเบิลยู Pro
อืม
นะครับผมข้างหน้าข้างหลังเนี่ยอ่าร้อยทับเก้าสิบ
อ๋ออ่า
หน้ายางจะใหญ่หน่อยข้างหน้าก็เป็นเก้าสิบทับเก้าสิบของ
อืม
ที ดับเบิลยู Pro เหมือนกัน
ใช่ประมาณนี้มันก็ทรงประมาณนี้แหละหล่อๆอ้วนๆดูล้อใหญ่ดี
อืม แล้วก็มาที่สเต็ปเครื่อง
อืม
สเต็ปเครื่องเป็น แบตตะกั่วเจ็ดก้อน
อ่า
กล่อง อี เอ็ม ร้อยห้าสิบ
อืม
แล้วก็จูนเก็บอ่าประมาณนี้
แล้วก็ล้อล้อเดิมเป็นล้อของ
ล้อเดิมของสองพันห้า
สองพันห้าร้อยวัตต์
ใช่มาจากโรงงานเลยล้อนี้
อ่า
ก็โอเคตอนนี้ก็ถือว่าแรงโอเคแล้ว
ตอนแรกก็คือใส่มาสักพักนึงก็แต่ร้อยห้าสิบอะแต่เราก็ขับเรารู้สึกว่าแรงท้อมันแรงเฉยๆแต่ปลายมันมันยังไม่ได้เออท้ายมันไม่เดิน
ใช่มันท้ายมันไม่เดิน นี่เราเก็บประมาณสี่ห้ารอบแล้วคันนี้
ใช่คือคันนี้แบบเอาสุดเลยไงอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วแบตตะกั่วเจ็ดลูกกับล้อเนี่ย กับกล่องเนี่ย
แต่ที่จริงมันทำได้แรงกว่านี้แหละแต่เรายังไม่ไม่ขนาดนั้น
เออ ใช่ใช่ใช่คือเราต้องเรียนรู้สูตรอีกเยอะมันมีสูตรของมันไง
ได้แรง รถมันไวอยู่แล้ว
ใช่เดี๋ยวให้เจมลองออกดูนะครับว่าให้ดูความเร็วต้นน่ะว่ามันแรงสักเท่าไหร่นะครับแต่คันนี้เคยไปจับ
ได้
G มาแล้วนี่
นี่จีให้ดู
เดี๋ยวให้เจมดูส่งดูดูเดี๋ยวให้ดู G ก่อน
อ่านี่
จี พี เอส อันนี้คือระยะทางคือไม่เกินสามโล
ไม่ไม่ไม่ถึงสองโล
โอ้โหไม่ถึงสองโลด้วยเป็นไงอะตัวนี้
บอกไม่ถึงสองโลดีกว่าอ่ะไม่ถึงสองโล
นี่เดี๋ยวให้ดูทุกคนดู
ตอนแรกเนี่ยมันโลแปดใช่ไหม
อ่า
ผมต้องเผื่อระยะเบรกด้วยก็ลดลงไปเหลือประมาณโลห้า
อ่า
โลห้าร้อยเมตร
แล้วความเร็วสูงสุดคือ
ความเร็วสูงสุดคือนี่
ร้อยยี่สิบหกจี
ร้อยยี่สิบหก มันก็ต้องบวกเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่าจีมันแข็ง
ใช่ใช่
บวกเพิ่มขึ้นไปก็เป็นร้อยสามสิบกว่า
อืมร้อยสามสิบบวกแน่นอน
ใช่ร้อยสามสิบบวกประมาณนั้น
อันนี้ขนาดล้อล้อสิบนิ้วนะเนี่ย
ใช่สิบนิ้ว
ล้อสิบนิ้วนะ
ถ้าเป็นร้อยสิบสองสามพันวัตต์ก็น่าจะเป็นแบบ
ร้อยสี่ร้อยห้าต้องมีอ่ะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลยโอเคมาทุกคนเดี๋ยวให้
อ่ะ
เจมลองออกให้ดูก่อนว่าอันนี้คือแบตเต็มแล้วใช่ไหมเต็มเปี่ยมตอนที่ถอดมาเต็มเปี่ยมเลย
อย่างนี้เลยเหรอ น่าจะ แบตเก้าสิบห้าได้อยู่มันประมาณนี้แหละมันไม่เยอะกว่านี้
เออ อ่าเดี๋ยวให้เจมลองออกให้ดูนะครับว่าแรงต้นมันในกล้องมันอาจจะไม่ไวนะ
อ่ะน้องน้องชายดูนี่ดูดูพี่ดิน้องชายใกล้ๆเดี๋ยวพี่จะสอน
อ่า
ดูเนี่ยการออกตัวรถไฟฟ้าเนี่ย มันจะคล้ายๆมีโอ
เอาจะไปเหรอนะ
เอาหลวมนะ
ล่วงนะ
หลวมนะเนี่ย
อืมไม่กลัว
ไม่ได้ใส่ชุด อ่าได้
โอ้ยไม่กลัว
เอายังกลัว
กอดเอวดิ
กดดูดิเขา
เอายัง
เฮ้ยประตูกูปิดแล้ว
ก็ชนกระเด็นไปเลย เอายังเอาเอาหนึ่งสองสาม
ปั๊บ โอ้ยเบรกเบรกเสียงหลงหมวกปิวเลยเว้ยหมวกปิว
วับวับวับ
นิ่มว่ะ กูนิ่มมากว่ะ
เป็นไงตะมวน
เออนิ่มว่ะว่ะ
เสียงหลงเลยเมื่อกี้ แรงไหมแรงไหม
แรง โอ้นิ่มชิบหายเลยว่ะ
เออ
นิ่ม
สุดยอดสุดยอดว่ะ
เซ็ตรถมันต้องเซ็ตนิ่มอ่ะเบิร์น
แล้วทำไมกูจะขี่เบนซ์มันเนี่ย
นี่เป็นไง
เท่เท่มากสุดยอด
สวยด้วย
ยอดยอดเท่เท่
เออมาเดี๋ยวดูกันนะครับ อุ้ย โอ้
แรงพูด
แรงไหม
แรงดิ
อืม
แรง
โอ้ยแรงโพด
เมื่อกี้มีอิดเมื่อกี้มีอิดตรงนี้เนี่ย
อันนี้เรา ใช่มันมันจะเป็นรอบเหมือนว่าเทคเปิดแบบพวก เค อาร์ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เราจูนแบบว่าต้นเราไม่เอา
อ่า
เราจะไปไหลปลายเอาอย่างเดียว
รอรอบมาเนี่ย
เอาเราดูใหม่ เมื่อกี้ไม่ได้กอนะ รถไฟฟ้าสามารถกอได้เพราะว่าผมเอาเบรกหน้าออกเพื่อที่ว่าจะแบบเอาไว้ล็อก
อ่า
burn ผลพวกรถใหญ่อย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันกอได้เราลองอีกทีนึง
โอ้โห
อุ้ยดูดิ
ใจแล้วกู ห้า
ตำรวจเป็นไร
โทรศัพท์ใครวะ
แล้วมันก็ยกหน้าได้ด้วย
อ่ะ อู้อู้อู้อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ
ลอยเลย
ดูดิ
ลอยเลยเจมส์
เฮ้ย เหี้ยโคตรแรง
ลอยเลยอ่ะ
อุ้ยยิน
โอ้แรงจริง
เฮ้ยไม่เคยยกได้แบบนี้เลยนะ
เออเมื่อกี้มันขึ้นแบบ ดูดิดูดิ ดูดิ
ใช่ไหม
แรงไงมันแรงอ่ะ
แรงไง
เมื่อกี้เราสูงไหม
สูงดิเกือบตั้งฉากอะเมื่อกี้มันอะ ดูดิ
ไอ้ยกเลี้ยงได้อยู่อ่ะ
เอ้ยมันนี่หว่า
แรงโคตร
ดูดิ
เจ็บ
เดี๋ยวไม่ดีอย่าถึงว่า
เรื่องมันว่ะ
อย่าถึงตอนล้ม
ใช่เหรอ
เจ็บ มันแรงนะรถ ดูดูดูมันทำดูดู
ดูดิ
ตายแล้วลูกกู
เดี๋ยวมากลัว
สงสารไอ้เจมเหรอ
เออ มันแรงโคตร
เจมมันเซียน อืม
ดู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 
ดูดิ
อุ้ย
มันทำดู
น่ากลัว แล้วมันเติมแล้วมันเติมพอมันขึ้นปุ๊บแล้วมันขึ้นเลยไง
มันมันขึ้นเลยใช่มันงัดเลยอะ
ไม่เคยไม่เคยทำอะไรแบบนี้
แล้วเป็นไง
แรงไหม
รถมันแรงมากเลยกลัวเจม
เอาไหมเอาเท่าไหร่ไหม
เจมไม่เอามัน รถมันแรงเว้ยกูไม่เอาหรอก
เฮ้ยไม่เคยผมไม่เคยยืนยกเลยนะเนี่ย
กลัว
อันนี้คือครั้งแรก
ครั้งแรกเลยที่มันขึ้นอ่ะ
เดี๋ยว
แล้วต่อจากนี้เนี่ยไปดูช่องไอเจมได้น่าจะยกบ่อยอะ โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับกับรถของไอเจมนะครับเป็นรุ่น
เดี๋ยว
อี ทู
จะมีไอ้นี่ตามมาอีก
อ่ามีอะไรครับ spoil หน่อย
ตอนนี้น่าจะเป็นลิเธียม
โอ้โห
ร้อยร้อยโวลต์ห้าพันห้าหมื่นแอมป์
ห้าหมื่นแบตน่าจะเท่ารถอะ
หมื่นแอมป์
ถ้าต่อเป็นซาเล้งวางแบตได้เลยอะ
ห้าสิบห้าแอมป์ประมาณนั้นอืมแต่มันมันก็อยากได้แล้วอ่ะอยากได้แบตแล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้แบตตะกั่วมันไม่ค่อยมันแล้วอ่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
คือมันแรงถามว่ามันแรงไหมมันแรงแต่ถ้าเป็นไอ้ลิเธียมคือมันแรงกว่านี้
ใช่
บอกเลยไอ้นี้จะแข่งอ่ะมึงคิดผิดคันเนี้ย
อ่ะโอเคครับทุกคนก็จะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับรถของเจม
ตั้งแต่เมื่อกี้ มันไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะ
เออ
ออกตัว
พี่ก็งงเหมือนกัน
มันเหมือนว่ารอบรอบมันยังไม่มาตอนออกปื้มันก็ใช้รอบดัน
มันมามัน มันมาตรงเนี้ย
พอมาช่วงนี้มันบื้อ ไอ้เหี้ยมันเท่ว่ะเก็บเลยเดี๋ยวเก็บ
มันแรง
เอาไปแข่งกัน
เอาไปชาร์จเอาไปชาร์จเลย
เอาไปแข่งกัน
เดี๋ยวไปแข่งเขาเออ
ก็รถมันแรงเนาะ ก็รถมันแรงเนาะ
ประมาณนี้ฝากติดตามด้วย
อ่าเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ
มีติดตามช่องเจมทีแล้วก็ทริปอาบไม่ขัดเราเดี๋ยวทำแทำแน่
อ่า
มวนเป็นหัวกลุ่ม
ใช่ใช่
ที่แรกเราจะบอก spoil ก่อนคือน้ำตกทานทิพย์แต่หาที่อยู่กันเอานะกูไม่อยู่ด้วยหรอก กูไปถึงกูยกกลับบ้านกูแล้ว
เคลียร์กับตำรวจเอาเอง
เคลียร์ตำรวจกันเอา
ก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นมารีวิวรถไอเจมแบบว่าชิวๆนะมาดู step ว่าไอเจมมันทำ step อะไรบ้างเห็นมันแบบว่าหมกบ่อยนะครับวันนี้ก็เอามาเปิดเผยแล้วว่ามีอะไรไปบ้างทุกคนก็จำๆเอาแล้วกันเดี๋ยวไปดูต่อในช่องไอเจมหรือไม่ช่องไอปาล์มได้เลยนะครับทุกคนโอเคทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องตี X สอง นะครับแล้วก็ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย